สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับผม วันนี้พบกับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิป นานถึง เป็นเดือนกว่า 2 เดือนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ที่เพาะ แบบบ้านๆเลยนะครับ แบบทุ่งนาเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมขายไก่ตัวละพัน ก็ผมเน้นเพาะแบบธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็ พามาชมแหล่งเพาะ ที่นี่จะเป็นที่เพาะป่าก๋อยนะครับ แม่พันธุ์จะเป็นสามเอี่ยว แล้วก็มณีแดงนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ ประมาณ 3-4 แม่นะครับ ที่เพาะตอนนี้นะครับ ส่วนพ่อไก่ก็เป็นพ่อไก่ที่ ชนสนามจริงนะครับ ที่ผ่านมาหลายไฟต์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวทีเด็ด ที่ทำเงินให้กับผมหลาย หลายพอสมควรนะครับ ผมก็เลย แบ่งจากเขามาทำเป็นพ่อไก่ตัวนี้ก็ตีหลังนะครับ หรือว่าแทงหลัง มีตีดำอันกว่าก็หลายเที่ยวครับ ตัวนี้แทงหลังจริง เป็นไก่หมานเดิมพันนะครับ เป็นไก่หมานเดิมพัน ตัวนี้ก็ลอยประมาณ2.7 โลนะครับ เราเลี้ยงชน ตัวนี้ก็อายุประมาณ 3 ปีนะครับ ตอนนี้ก็ทับตัวเมียอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่เชิงชนไม่เท่าไหร่นะครับ แต่แผล แต่ตีเข้าจุดนะครับ ตีให้คู่ต่อสู้หยุดคู่ต่อสู้ได้เร็วนะครับ อันกว่ามาผมเห็นกับตามาประมาณ 3 เที่ยวนะครับ ตีอันกว่า บอลมาตรฐาน 2 ไฟนะครับ ที่ตีอันกว่า แล้วก็บอลป่า 1 เที่ยวนะครับ ตีอันกว่า หรือบอลป่านี่ 2 เที่ยวนะครับ ที่ตีอันกว่า ตัวนี้สถิติประมาณ 6 ไฟนะครับ ไฟสุดท้ายเป็นไฟแพ้นะครับ แต่ตีเป็นต่อนะครับ สภาพโรยนะครับ ก็ เดินหนีคู่ต่อสู้ แบบเป็นต่อเลยนะครับ ตอนนั้นก็สภาพแบบ แซมข้างละ 3-4 เส้นนะครับแต่เจ้าของเขาเอาไปชนนะครับ วันนั้นก็มีคนถามซื้อเยอะครับ แต่ผมเป็นมือน้ำนะครับ ก็ขอเจ้าของไก่ก่อนครับ ก็เลยได้มา ประจำ ที่ที่เพาะนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นสามเอียวนะครับ นั้นก็สามเอียว ส่วนนั้นจะเป็นมณีแดงนะครับ ตัวนั้นจะออกเทาๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็มีลูกไก่ ก็ เยอะพอสมควรนะครับ ที่เพาะก็เป็นทุ่งนานะครับ บรรยากาศก็ค่ำๆนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมกันนะครับ ตัวนี้ประวัติก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ พ่อไก่ ผมก็ ไก่ประมาณ5 เดือนผมก็แบ่งตัวละ ไก่ 5-6 เดือนผมก็แบ่งตัวละพันนะครับ ก็ถือว่า ครับก็มาชมต่อนะครับหลังจาก ตัวนี้ก็เป็นสามเอี่ยวนะครับ ตัวนี้ลูก3ตัวนะครับตัวนี้ก็อย่างว่านะครับเลี้ยงธรรมชาติครับ อาจจะ ตัวนี้ลูก4ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น ส่วนมณีแดงนะครับเดี๋ยวผมพามาชมมณีแดง มณีแดงตัวนี้ลูก โอ้ลูกเยอะครับ โอ้ ลูก10กว่าตัวนะครับ ออกเทาๆนะครับสายมณีแดงตัวนี้ เห็นตีเห็น สู้กันนะครับก็ แข้งลงหลังชัดเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ สายมณีแดงอาจจะรอยเล็กๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ออกเทาๆไก่มันค่อนข้างเพรียวนะครับเพราะว่า ปล่อยธรรมชาตินะครับ ตัวนี้หากินธรรมชาติตัวนี้ก็เพิ่งออกได้ประมาณ3สัปดาห์2สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะติด ทุเรียนนะครับสายเก่าๆหน่อยนะครับตัวนี้ ตีหลังชัดเจนตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับแม่พันธุ์ตัวนี้ก็2โลไม่ขาดแน่นอนครับลูก3ตัว ผม ตัวนี้ยังไม่เคยลองนะครับตัวนี้เพิ่ง เอามาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ลูก เพิ่งได้ชุดที่2นะครับตัวนี้ ลูกไก่6ตัวนะครับ ส่วนเหล่านี้จะเป็นตาดหน่อยนะครับเป็นเชิงชนแบบสนิท เข้าปีก ร้อยนะครับแม่นี้ ตราดแล้วก็มาใส่เหล่าทุเรียนนะครับ เขียวเวหานะครับ สายนี้ ก็ กำลังจะผสมใหม่นะครับทิ้งลูกแล้วครับ ลูก4ตัว ตัวผู้ประมาณ ตัวผู้2ตัวนะครับตัวเมีย2ตัวนี้งอนใหญ่ หอนใหญ่เหมือนพ่อนะครับ พ่อจะหน้าตาเหมือนพม่านะครับ ถ้าใครติดตามช่องผมจะเห็นนะครับพ่อพันธุ์ผมจะอัพลงตลอดนะครับตัวนั้น พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับผมจะอัพลงตลอด ตั้งแต่ผมเอามาแรกๆนะขนคอไม่มีนะเพราะว่า ออกชนหลายไฟนะครับขนคอ ไม่มีเลยครับ ส่วนชุดนี้ก็ผมว่าจะเก็บกลับบ้านแล้วครับเพราะว่าแม่เขาทำสาวแล้วครับ ลูก4ตัวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวใหม่นะครับ อีกประมาณ 5 เดือนคงจะได้แบ่งเพื่อนๆใครที่โทรมาถามก็ ทักมาถามในเฟซนะครับก็รอหน่อยนะครับ ไก่ผมอาจจะ ราคาถูกก็เห็นสภาพนะครับเพราะว่าผมเน้นธรรมชาตินะครับ แต่ของแท้แน่นอนนะครับที่ผม ชุดแรกก็โตประมาณนี้ครับชุดแรก ผมปล่อยในสวนนะครับโอ้โหตัวนี้หงอนใหญ่เหมือนพ่อนะครับ ตัวนี้ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้นะครับชุดแรกแม่ทิ้งแล้วนะครับ ก็แม่ผสมใหม่ครับ ชุดนี้ ก็กินเศษมะเขือนะครับ พม่า โอ้ตัวนั้นออกเทานะครับเป็นลูก แม่เทา สายมณีแดงนะครับตัวนั้นเป็นลูกแม่เทาสายมณีแดง ตัวนี้ น่าจะตีหลังนะครับผมก็ยังไม่ลองเป็นไก่ชุดแรกครับ ปล่อยธรรมชาติโตไวครับไก่ตัวนี้ไก่อายุประมาณเดือนกว่าๆนะครับชุดนี้ ก็ถือว่าโตไวนะครับเพราะว่าปล่อยเลี้ยงธรรมชาติครับ ก็พาชมพอสมควรแล้วนะครับ ผมก็ว่า ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาแบ่งตัวละพันนะครับประมาณ 5-6 เดือนเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงอีก2 เดือนก็เตะปั๊มคัดได้แล้วถ้าเทียบกับตัวละพัน ต้นทุน การเลี้ยงไก่แต่ละตัวนะครับถ้าเทียบกับฟาร์มที่แบบ ใหญ่ๆเขาก็ขายตัวละ 6-7 พันแล้วนะครับแต่ฟาร์มแต่ ผมไม่เรียกว่าซุ้มนะครับผมเป็น สถานที่เพาะไก่ ที่หนึ่งนะครับ ที่ เพาะไก่กระจายสายพันธุ์ให้กับพี่น้องแต่เหล่ากอของผมก็ถือว่า เป็นสายเลือดที่ดีนะครับที่ซื้อมาจากซุ้มใหญ่ๆ ที่สาวเขาชนจริงนะครับผมก็ซื้อมาพัฒนานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ